สบายดีสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้เราก็อยู่ที่บ้านไผ่เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าบ้านบ่อลาวอะไรเนาะ เมื่อนี้เราจะพาเบิ่งปู่และสานกะด้ง หรือว่าที่แบบเขาซอยเข่านะพี่น้องกระโตกซอยเข่านี่เนาะมื่อนี้ก็บรรยากาศแดดแดดพี่น้อง มาลิ่นน้ำหยาเพิ่นเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่น นี่เฮือนไม้ แบบดังเดิม เดี๋ยวจะพาเบิ่งผลชัน กระด้งเอาไว้สอยเข่า สอยข้าวเหนียวหั่นแหละ อันนี้ปู่อันนี้ย่า อันนั้นกับ
กินมาแล้ว
ปู่คือกันว่า
โอ้ยใครสิได้กินข่อยก็ได้กินหน่วยเดียว
พ่อ ของแม่บ่าวลาว
บ่มีข่อยก็ได้กินหน่วยเดียว
เด้กระด้งเดลสาน
กินบ่ดอมมกขี่ป้าฮะ
นี่ยังกิน
ยังอยู่ กินมกขี่ป้านเขาไว้เด้อจะเอามาให้ครบ
สานแบบนี้เราก็สิไปเห็ดขอบ
ยังทานยังอันนี้
กระด้ง เราบ่ได้เงิน <laughs> เราบ่ได้เงิน ผู้บ่ลาวนั่ง
ไปมาดู
ผู้บ่ลาว
สบายดีพี่น้อง
อ้าวโอ้ยตายแล้วมาสีแม่เขาใส่ใส่มาตะไคร้
น่ะน่าโกยโลด
คนบ่ได้ยินก็เว้าไปเลย
อืมเราบ่ได้เงิน ไก่งวงแถวนี้จะเลี้ยงไก่งวงลายได้ผมเห็นบ่พี่น้องไก่งวง
ชาติเกาะนี่กระโดดยังบ่
เออกระด้ง เราบ่ได้ยินเราถามอีกรอบสอง
บ่
ได้ละสาร
มันก็พันหนึ่งเท่าไรเด้อก็ พันหนึ่งสามสิบบาทบ่เขาจะเอา
ห้าสอง
แม่น
พันหนึ่งสามสิบบาทเขาจะเอาอยู่ฝั่งลาวนะ
แต่บัญชีเขา เบิ่งละสาน <laughs> จะบอกแล้วว่าสานไปก็งงไป
สารแล้วก็ไปเฮ็ดอัน สารให้เด้อ
งาน
อย่าไปช่วยเขา
ลูกชายสั่งสานให้ได้สิไปสวยเขา
สามกว่า
เอาไปสวยเขากับใครกว่าที่แบบเฮาใส่ เฮาใส่ได้เพราะว่าสุข่อยใส่อยู่เพื่อนเหมือนเป็นแบบ
อ้าวเอาไปอันพรมน้ำเวลาสวยเขามันก็บ่ติดมันก็ลื่น
อัน อันนั้น
อืม
อ๋อปกติซอยเขาต้องเอาน้ำลูบอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันสิบ่มันบ่มีสารตกค้างค่ะเด้คือจังกระสอบที่เฮาสวยซุมื้อและสารมาตกคว้า
อันนี้ อันนี้มันเอามา
ตกค้าง
เพราะว่ามันเป็นไม้จากธรรมชาติอยู่แล้ว
อืมไม้ไผ่บ่นี่
อืมไม่ไผบ้าน
อืม มันก็มีลายอีกบ่สารนี่
อืม
แล้วมีหยังกินป้าป้าป้า
นี่
มีหยังกิน อู้เมื่อย
ลายเนี่ยจึงได้
เออ มีลาย
แม่มีหยังกินให้เรากิน
บัดเลยแล้วก็ตัดตัดเห็ดขอบ
เงินมัน
ก็เป็นกระด้ง สวยเข่าเหนียว ของกระต่าละซานเป็นเบิดได้เนาะ
สารเป็นนักตา
ไปนะครับ
เจ้าเหรอ
ของบ่ได้ชานแต่เฮิงเลยเด้ชานแต่กระตา
อืม อืม ติบเข่าได้จ้ะ
ติบเขาบ่ได้ชาบ่เป็นติบเขา
เออ
อืม
แต่หน้าดูเขาคือ
อืม
มันมีลายลายเนาะติดเข่าเนาะ
อืม
จุกบชานได้สิบหน่วยละวานเงินลายมือไปหาขยะฮะ
อืม
สิบห้า
ซาน
จักสิบหาหน่วย
มายิงมายิงพูนแถวอันตะแขกของมายิงน้อยๆน้อยๆนี่
เอา
เองเด้
ซานเป็นวัดติบเข่าเพราะว่าบ้านเขาซานแต่ติบเข่าขาย
โอ้
เออ
อืม
น้อยๆน้อยๆสำน้องแพรวนะเฮ้ย ซานเป็นว่าได้ติบเข่าเห็นเขาเห็ดไปลองเห็ดน้องเขาว่าบ่ได้ว่าเห็ดเป็น
โอ้
แต่ชาตินี่เขายังบ่เป็นเนาะ
เบิด
อืม
บ้านเฮานี่เนาะก็ดีใหญ่ก็ดี
อืม
โอ้
เครื่องจัก
กระโดงนี่
ยบ่เป็น
สาน
แต่กระโดงสิก็ยังบ่เป็น
หรอกคงมีทางแหละ
อืมแม่นแล้ว
ตุ้มกบก็บ่เป็น
อืม
โอ้ยว่ะ
เห็ดยากอะไร
มักเลิกได้เป็นบ่นี่ฮะจักสิชานที่ไรมันเนาะ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆ
ไผ
มักเลิกเจ้าบอกเจ้าถามมันหั่นเด้
บริเวณบ้านบ่นอกบ่ได้มาลายมือเลย ได้จี อันนี้เป็นเฮือนข้างๆเนาะมงนี่สิมีแต่เฮือนไม้เนาะมงนี่เขามงอื่นก็จะสิมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆแต่ว่าวังนี่สิสิเฮือนหลังบ่ใหญ่ปานใดก็ธรรมดาพออยู่แบบบ้านนอกเฮาแหละ นี่เป็นเฮือนหญ้าเนาะหรือว่าเฮือนแม่บ่ลาวแหละ ก็สิหลังประมาณนี้แหละ เป็นเฮือนยกพื้นสูงทางล่างก็สินั่งใต้ทุนได้ แต่ว่าบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านที่ใหญ่นะแต่ว่าเราก็บ่ได้เคยไป เลาะห้อมเบิดดอกบ้าน เคยอยู่แต่แถวเนี่ย หมู่บ้านเพิ่น ห้องนี้สิบ่ค่อยแออัดปานใดแต่คนก็ยังหลายอยู่ เฮือน เราจะเพิ่นนั่งอยู่ใต้ตาราง กระดงว่าสิให้ละซานให้จักอันหนึ่งไว้เมื่อสวยเขาอยู่บ้าน
น่าเลยมาทำกล้วยน้ำเฮามันบ่มี กล้วยมีแต่น้อยเขามาให้ ข่อยก็กินหน่วยเดียวหนึ่ง
เลขเลยอีเต็น เก้าสามห้าหก ขีตะไคร้เพิ่นแยกขีตะไคร้แยก นี่ มันเป็นทางหลัง เฮือนตะข้าวตะโพดแล้วแม่ส่วนใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนไม้เนาะเฮือนไม้นี่มันสิแบบถ่ายเทอากาศดีได้ บ่ค่อยฮ้อนบ่คือเฮือนดินเฮือนดินมันสิอบอ้าวอยู่ในปูนยามคืนมันก็สิ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะเข้าไปในสวน ห้องน้ำก็จะอยู่ทางนี้เนาะ สวนนี่มีกกแคกกมะหุงสิไปหาเอาสวรสมากินว่าสิบ่ฮู้สิมีหรือบ่เนาะมักสวรส ตอนนี้เขาเข้ามาฮอดในสวนเลย มันยังหมากน้อยอยู่แล้วว่านี่นี่ หมักสวรส บ้านก็เอิ้นหมักนอดเนาะพี่น้องนี่ หอยปงลงปงแหล่งนี่เด้ หมักหุ่งอันนั้นทางนั้นจะเป็นมะหุ่งอันนี้เป็นเครือพูแล้วเด้อนี่ พูแล้ว พูเขี้ยวหมากผู้เฒ่าผู้แก่ ต้นข่าโอ้ในสวนนี่มีหลาย คอยสิมากินมักนอดโม่สิมีหรือบ่มากนะจะแก่หรือบ่เนาะ มักนอดมักนอด จักมากแก่มันเป็นอะไร ในสวนนี่มีทั้ง ผักขะแยงเราก็ปลูกไว้ นี่ต้นมันสาคู เดี๋ยวจะสีแม่นเอามักนอด ต้นมันสาคูพี่น้อง ต้นมันสาคูลายขนาดเลยเนาะ แม่นเบิดได้นี่ จะนำก็เป็นหัวก็ต้มกินสำหรับผู้ใดเคยกินกะ กะสิแซ่บอยู่เสียมันติดแขว เป็นลำอ้อยมังหุง มังหุง สวนเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นมีน้ำประปาเนาะแบบน้ำประปาหด ยามแล้งก็ได้ มันก็สิงามนี่มีแต่มันสาคู ผู้ใด เครือมังหนอด มักชาวรส นี่หัวกล้วยน้อยเนาะ เด็กพี่น้องเห็นบ่เคยกินบ่อันนั้นมันสีหวานแล้วก็มีรสชาติหวานแซ่บแซ่บกว่ามันสาคูมันสาคูนี่มันเป็นเส้นติดแขว โดยเฉพาะแขวบดีคือข่อยนี่ กินแล้วก็ติดแขวโลด ต้นมันสาคู ต้นหัวกล้วยน้อยตัวนี้หวาน หวานอันนี้ก็เป็นมันเหมือนกัน หวานอันนี้แซ่บ แซ่บดี นี่มันกกในผัก กระโดกผักกระโดนน้ำอะไร อันนี้ผัดฝาดนิดๆเนาะแต่ก็แซ่บเดี๋ยวจะไปแม่นมังหนอดกันเด้อพี่น้องอันนั้นเป็นห้องน้ำเพิ่น โหเอผักอะไรยัง ผักกะเพรา จักหมากได้สุกจักหมากได้บ่สุก หลังจากที่พาเบิ่งเราเห็ดกระด้งสวยเข่าแล้วก็ เข้ามา สวนผักปลอดสารพิษแล้ว ใส่ดีผุ่นดอกนะนี่มีผัก ผักชีฝรั่ง ผักเสริมหันตายไปเลยเนาะแต่ผักเสริมเขาเคยถ่ายเบิกตอนนั้นลายหันตายไปแล้ว ผักขะแยง โอ้มีลายผักอยู่นะนี่ พี่น้องแม่นมังหนอดก็เด้อ จักหมากได้แก่จักหมากได้บ่แก่อันนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยว เบิ่งไปเบิ่งมาคือมันบ่แก่เนาะพี่น้องมันก็ลายได้บ่ เต็มต้นอยู่ นี่ขอเอา ลงมาลูกหนึ่ง มันเขียวอยู่ นี่เด้หมากมันสิหอยตะโลนตะเลนมาสิ หอมหอมถ้ามันสุกมันสิหอมเนาะ หอมดีขนาดเลยเลย เห็นบ่ อันนี้นะเพิ่นปลูกเลย เพิ่นปลูก เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะไปผ่าบ้างเนาะว่าทางในมันสิเป็นอะไร มันสิสุกหรือบ่ แต่เบิ่งทรงคือสิบ่สุกดอกปกติเขากินอยู่กรุงเทพมันสิ สุกมันสิเหลืองมันก็สิมีรสชาติหอม ตอนนี้เราก็ออกมาจากในสวนไปทิบร้อยเนาะนี่แล้วก็ซานได้ลายเติบแล้วเด้นี่ รสชาติได้ลายแล้วได้ คำตัดขอบคำเห็ดขอบใส่มันก็งามได้นี่ฮะ หมักไข่ หมักไข่แต่บ่ผมฝั่งไทยก็จะเอิ้นหมากหยัง
มันเหลืองคือคือจะแค่แบบนั้น อันที่ชอบก็วิไอ้เหลืองไอ้เหลือง
อืม โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เราบ่แล้วง่ายดอก มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง